สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewave Tarpar กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers นะคะทุกคน คิดถึงกันไหมคะทุกคนคือเราแบบไม่ได้เจอกันหลายเดือนมากๆนะคะ เพราะว่าอีเจไปฝึกงานมานะคะ ตามจริงก็ไม่ได้ฝึกงานอะไรหรอกค่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบว่าหมด passion กับช่องนะคะ ไปหาแบบว่าอะไรพักใจนะคะมาแล้วก็วันนี้นะคะเป็น เสียงอะไร วันนี้นะคะเป็นวันที่เราได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งอ่าคลิปของเราในวันนี้ก็คือการที่เราแบบว่าจะกลับมาเล่นเกม Line Rangers นะคะ แล้วก็อ่า ไอ ดี นี้นะคะได้เปิดได้น้องบาว น้องบาวยมทูตนะคะในอีเวนต์ฮาโลวีนเนาะที่เห็นอยู่หน้าทีมนั่นแหละ แกฉันดีใจมาก ฉันเปิดได้แล้วฉันร้องกรี๊ดเลย อันนี้จริง คือแบบ <laughs> ไม่ไหว อันนี้คือกรี๊ดจริงนะคะ นี่นะคะ น้องบาวเราก็ได้ปั้นแม็กไปแล้วนะคะ เป็น hyper max นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าน้องบาวนี้คือแบบพยุงทีมได้แบบว่า over acting มากอะแบบว่า over อะพยุงทีมได้แบบไปแบบได้ไกลมากนะคะ แล้วตอนนี้โดนตีตกแล้วคืออะไร โอเคแรงมาก เดี๋ยวเราไปอ่าน skill น้องคร่าวๆกันก่อนนะคะว่า skill น้องบาวยมทูตมีอะไรบ้างนะคะ skill แรกนะคะเป็นวิญญาณปีศาจนะคะ อัญเชิญวิญญาณปีศาจไปโจมตีศัตรูทำการยกเลิกอมตะศัตรูนะคะ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ใบ้ศัตรูห้าวิ อุ๊ยแรงมาก ใบ้ศัตรูห้าวิเลยเหรอ แล้วก็ทำการเรียกนะคะ summon อ่าวิญญาณปีศาจ อ๋อ กันพายุได้เจ็ดวินะคะ อุ๊ยจึ้งนะ คือแบบว่ามันแบบเอาไว้สกัดกั้นไม่ให้ทีมฝั่งตรงข้ามเวลาเขาพัดเรามาแล้วแบบมาถึงหน้าป้อมเราได้เร็วนะคะ ส่วนอ่า skill ที่สองนะคะ เป็นคาถาจากยมโลกก็คืออ่าเป็นการสร้าง buff นะคะให้พรรคพวก แล้วก็ตนเอง <laughs> เป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่นะคะห้าวินาที แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยซึ่งอ่ะเจ็ดวิ อุ้ยเลิศเกิน ส่วนความสามารถนะคะเป็นอ่า อันแรกนะคะเป็นสร้าง barrier สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นแบบเมื่อเรากดออกตัวนะคะ จะมีโอกาสที่แบบน้องบาวยมทูตจะไม่โดนโจมตี เป็นเวลาห้าวิ อันนี้ฉันพูดถูกไหม <laughs> น่าจะถูกนะ อ่า นางจะไม่โดนโจมตีเป็นเวลาห้าวินะคะ แล้วก็ อ่า ความสามารถที่สองก็จะเป็นการขัดขวางการผลิตแร่ธาตุ อันนี้ดีมาก คือแบบเอาไว้ตัดแร่ฝั่งตรงข้าม อันนี้คือปวด ป่วนพอสมควร อ่า ส่วนร่างเก้าดาวนะคะ ก็จะมีโจมตีครั้งสุดท้าย ต่อต้านการหลงเสน่ห์ แล้วก็สร้างร่างโคลน พลีชีพ โดยส่วนตัวคิดว่าอันที่มีประโยชน์น่าจะเป็นสร้างร่างโคลนนะ ใช่ไหม มันดูปั่นป่วนดีอะ มันดูแบบเรียกออกมาได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ลิ้นพันแรงมาก โอเค เดี๋ยวเราพาน้อง เออ แล้วค่า status นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เจ๊ก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> คือจะมารีวิวตัวยังไงดูไม่เป็น ต้าน skill ร้อยกว่าเลยละแรงมาก นี่เราก็แบบพยายามตั้งใจให้น้องถึกมากๆนะคะ ซึ่งก็แบบสุดแล้ว <laughs> สำหรับเกียร์ที่เรามีในตอนนี้เนาะ อ่า แล้วเราก่อนที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันก่อนนะคะ จะได้หนังเจสสิก้าสีม่วงนี้หรือเปล่า ปังไม่ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องบาวไปตะลุย stage หลักนะคะ เอาด่านที่ อ่า สามร้อยเก้าสิบหกละกัน ด่าน basic basic นะคะ อ่า น้องบราวของเราน่าจะต้านอีไก่ด่านนี้ <laughs> อีไก่ ไก่อะไร ไก่หรือนก นกอินทรีไก่อะไรล่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ อ่า แร่ปัจจุบันมันมี buff ด้วยนะ buff ประจำเดือนของมันน่าจะเป็นอะไรอ่ะ ฉันยังไม่ได้อ่านนะคะ เดี๋ยวเราออกน้องไปก่อน นี่นะคะ ยังไม่ติดโล่เนาะ อ่ะ skill แรกนะคะ นี่ค่ะ เป็นการ summon นะคะ วิญญาณ อุ้ยวิญญาณน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก วิญญาณน่ารัก นี่ summon summon ดุอยู่นะคะ เจ๊ว่า แล้วก็ใบด้วยนะคะ ใบแรงมาก อันนี้ไงติดแล้วโล่ โล่ติดแล้ว โล่ติดแล้ว อ่ะ อันนี้เป็น buff ที่สองนะคะ เป็นการสร้างโล่ให้พรรคพวกนะคะ ห้าวินานนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ อ่ะ ดูซิจะต้านไหวไหมเอ้ย เลิศเกินอ่ะ เลิศเกินแล้วดู damage damage ไม่ใช่ขี้ๆนะคะ damage มันแรงอยู่นะ damage แรงอยู่นะ แล้วดู summon ตัวนี้ summon ดุนะ summon ดุมากแล้วดู อือหือ เป็นแทงที่แรงมากๆนะคะ ในแบบ ในตอนนี้นะ เป็น ranger ใหม่ที่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆค่ะ ทั้งแบบ skill แล้วก็ความสามารถ คือแบบช่วยทีมได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพานะคะ ไปเล่นแบบทีมกันใน stage อ่า stage อะไร พี วี พี ลูก ไม่ได้เล่นนานงี้ค่ะ จะพาไปดู อ้าว เมื่อกี้ทำไมขึ้นล่ะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไง ทำไมขึ้น เดี๋ยวเราหาทีมนะคะ ไปตีกัน อ่ะ โอเค ทีมนี้ ทีมนี้คุณสิริวัฒน์นะคะ ขออนุญาตนะคะ ทีมนี้น่าจะโอเคขึ้นมา <laughs> หลังจากที่แบบรีหาทีมนานอยู่พอสมควรนะคะ อ่า นี่เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ นี่ค่ะติดความสามารถทักษะนะคะ ก็คือจะไม่โดน อ่า อะไร โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเวลาห้าวิ เลิศอ่ะ อันนี้เลิศนะ คือแบบ นางสามารถไปยืนแทงโดยที่ไม่เสียเลือดได้อ่ะ คืออันนี้คือเลิศจริง อ่า และเอเลนฝั่งเขากระโดดมาแล้วลูก กระโดดมาแล้ว เราต้องแบบต้านไว้ แต่เอเลนเขาร่างทองนะ ว้าย ตายแล้วเขากดโล่ลูก ทำไงดีทีนี้โดนกดบ้าน โดนกดบ้านแล้ว โดนกดบ้านแล้วทำไง เขาโดดแรงจังเลยอ่ะ อันนี้คือเราจะไหวไหม เราจะไหวไหม พัดก่อนเลย อ่า missile พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็กดแช่ไป กดยิงเลยค่ะ อย่าไปหยอง ตาย อย่าไปหยอง เรามันแบบ นี่นะคะ นี่ดู summon summon คือ ดุดันไม่เกรงใจใครมาก และนี่เลือดป้อมไปโดนอะไรเนี่ย ไว้อันนี้เราต้องกดอมตะก่อน คำถามคือจะไหวไหม จะแล้ว อุ้ยโดนอะไรอ่ะ ปาร์ตบาวนักมายากลแรงมาก น้องบาวเรานี่แบบสะเทือนเลย โอ้โห ฝั่งนั้นเขาแบบแรงเกินอ่ะ น้องบาว น้องบาวฝั่งนั้นน่ากลัวมาก อย่าบาวฝั่งเราอย่าไปยอมลูก สู้มัน บาวแสดงให้เห็นว่าบาวเราก็แบบ ลูกพญานาหมื่น จะให้ฉันเงียบปากหรือไม่ได้ อย่าไปยอมเอาสมุดตบมัน เอาสมุดตบมันลูก อ่า เรา summon นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบแตกตื่นแล้ว น่ารักอะ summon น่ารักมากเลย ฉันชอบ summon อย่ามามั่ว เราสู้ได้ อย่ามามั่ว ไฟกันแล้วนะคะ ตอนนี้ อื้อหือ สวนหมัดกันไป สวนหมัดกันมา ใครจะอยู่ ใครจะไปล่ะคะ บาวนักมายากลกับบาวยมทูตนะคะ ตอนนี้อ่ะ โอ้โห บาว อื้อหือ บาวนักมายากลก็โดนหนักอยู่เหมือนกันนะ ล้มไปหลายตัว อื้อหือ มันสวนเรากลับไว้แก เฮ้ย เฮ้ย สู้ได้ไหมเฮ้ย สู้ได้ไหมเฮ้ย เราอย่าไปยอมลูก ตัด ตัดแร่มันลูก ตัด จะบอกว่าตัดเลือด เล่นเอาวีเยอะไปไม่ได้ ตัดแร่มันลูก ตัดแร่ เออ เลิศเกิน ลูกฉันมันเลิศ แม่แม่แม่เอเลนฝั่งนั้นน่ารำคาญมากเลยนะ ฉันจะเอายังไงกับเขาดี เอ้ย นี่เจอแน่ เจอแน่ ซัมมอนใส่หน้ามันเลยลูก คือแบบนี้นะคะ โดนใบหมู่แบบน่ากลัวมากนี่ ฉันบอกแล้วนะ เขาไม่ชนะ อื้อหือ จะบอกว่าเขาไม่ชนะเราหรอก เธอจะไม่มีวันชนะเราหรอก เห็ดพิษลูก อย่าไปหยอง คือตัวแบกคือเห็ดพิษเหรอ เห็ดพิษสตา อู้โดนอะไรอ่ะ ตายหมู่เลยเมื่อกี้เนี้ย โดนบาวเราแบบว่าซัมมอนใส่นะคะ ตายเลย ตุ้มตั้มเสียชีวิต อันเนี้ยขำ ตุ้มตั้มเสียชีวิตเลยเหรอ แล้วตัวบินเขาไม่ตายสักทีอ่ะ ยิงตั้งนานแล้วลูกเป็ด ลูกเป็ดเรา หมากรุกเราอย่าไปยอมลูกนี่ เรากดบ้านเขาได้ลูกยิง ตุ้ม สู่ขิดในวันจิกจือ ชนะมาได้นะคะ คือมันดีมากเลยนะ มันช่วยจัดแร่แล้วแบบฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีแร่ นั่นคือแบบออกไม่ได้ <laughs> อันนี้ขำอ่ะ อ่า โอเค อ่า สำหรับวันนี้นะคะ การรีวิว Brownยมทูตของเรา อ่า เต้ก็ต้อง อ่า ขอตัวไปก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวไว้เจ้จะมีทำเกม Roblox ด้วยนะคะ ก็ไว้รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ อ่า ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย